ถ้ามาดูธุรกิจในวงการฟุตบอลนะครับถือว่ามีเม็ดเงินอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับรวมทั้งล่าสุดนะฮะมีการปรับโครงสร้างองค์กรในส่วนของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้นายกสมาคมคนใหม่นะฮะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับซึ่งภาพรวมการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งนี้ก็ส่งผลกระทบนะครับต่อเรื่องราวของเม็ดเงินต่างๆในสมาคมด้วยเช่นกันรวมทั้งฟุตบอลลีกของไทยนะครับเป็นการปรับโครงสร้างธุรกิจฟุตบอลครั้งใหญ่ทั้งในแง่ของขั้วอำนาจไปจนถึงผลประโยชน์ธุรกิจในสมาคมนะครับที่แม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยชัดเจนฮะแต่ว่ากันว่าอยู่ในหลักหลายพันล้านบาทต่อลีกการแข่งขันทั้งจากรายได้ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดสปอนเซอร์ทีมธุรกิจและสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับการแข่งขันนะครับจากความนิยมฟุตบอลไทยที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่าการปรับโครงสร้างภายในของทางสมาคมฟุตบอลกีฬาไทยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือการตั้งบริษัทพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์จำกัดหรือว่า พี แอล ที นะครับแทนบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกนะครับรวมทั้งให้ทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เข้ามาเป็นประธานบริษัทพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์นะครับรวมทั้งให้ทางคุณอนุฤทธิ์เกิดสินชัยเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของลีกวันรวมทั้งเลื่อนเปิดฤดูการแข่งขันจากช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับไปเป็นช่วงของวันที่ ห้า มีนาคมครับ ทีนี้กระแสความนิยมของไทยพรีเมียร์ลีกในกลุ่มของประชาชนทั่วไปหรือว่ากลุ่ม mass ปรากฏว่าเป็นลีกฟุตบอลท้องถิ่นนะครับที่มีทีมฟุตบอลมาจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศก็ทำให้ได้รับความนิยมอย่างทั่วถึงนะครับขณะที่อีกด้านหนึ่งทีมชาติไทยและระดับสโมสรที่โดดเด่นก็สามารถที่จะแข่งขันได้ในระดับภูมิภาคนะครับรวมทั้งการสร้างทีมฟุตบอลท้องถิ่นในแต่ละจังหวัดเนี่ยสุดท้ายก็ไปช่วยสร้างนักฟุตบอลฮีโร่ให้กับจังหวัดนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็กระแสฟุตบอลไทยนั้นก็มีการขยายตัวอย่างก้าวกระโดดในช่วงของ สาม ปีที่ผ่านมานะครับทีนี้กระแสความนิยมในครั้งนี้ก็ส่งผลต่อเรื่องของเม็ดเงินในธุรกิจนี้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างค่าลิขสิทธิ์นั้นมีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับผมย้อนกลับไปดูช่วงของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์นะครับมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับเดิมที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านบาทนะครับที่สัญญาเป็น สาม ปีอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ล้านบาทแต่พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับค่าลิขสิทธิ์นั้นอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ล้านบาทนะครับคิดรวม สาม ปีตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าแนวโน้มการรับชมในส่วนของฟุตบอลไทยลีกนั้นมีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นแซงหน้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของทางอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพระดับสูงสุดของไทยก็ยังมีลีกวันหรือว่าไทยลีกดิวิชั่นวันการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพเป็นการแข่งขันฟุตบอลในระดับรองลงมานะครับซึ่งเดิมบริหารงานโดยทางบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดซึ่งมีสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ทางพลตำรวจเอกสมยศนั่งเป็นนายกสมาคมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ล่าสุดนะครับทาง True Vision เองก็จ่ายค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไทยพรีเมียร์ลีกแล้วก็อีก สาม รายการก็คือลีกวัน เอฟ เอ ครับแล้วก็ลีกคัพสัญญา สี่ ปี ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอยู่ที่ปีละ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสัญญาก่อนหน้ารวมมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สี่ ปีนะฮะ สี่พันสองร้อย ล้านบาท ขณะที่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่โด่งดังภายใต้การนำเสนอของแพลตฟอร์ม True Vision จากการสร้างแบรนด์ผ่านสื่อแล้วก็อีเวนต์มากว่า ยี่สิบ ปีนะครับแต่หลังจากทาง True Vision พลาดการประมูลลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบสาม จนถึง สองพันสิบหก ก็ไปเน้นการทำตลาดฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกรายการเดียวจากเดิมแบ่งการทำตลาดเป็น สอง ลีกทั้งไทยและก็อังกฤษนะครับรายได้หลักของทีมฟุตบอลรายการไทยพรีเมียร์ลีกก็มาจากค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอด ซึ่งก็เป็นรูปแบบเดียวกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับดังนั้นมูลค่าลิขสิทธิ์ที่เพิ่มขึ้นก็จะถูกนำกลับไปพัฒนาทีม ก็จะทำให้ทีมนั้นก็มีเงินลงทุนมากขึ้น ทั้งการพัฒนานักฟุตบอลและก็สนามแข่งขันให้มีมาตรฐานนะครับ ก็จะทำให้พัฒนาทีมได้เร็วขึ้น ขณะที่หลายบริษัทก็เตรียมการเจรจากับทาง beIN Sports นะครับจากประเทศกาตาร์ซึ่งสุดท้ายเป็นผู้ชนะการประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สาม ฤดูกาลใหม่นะครับปี สองพันสิบหกทับสองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ปี สองพันสิบแปดทับสองพันสิบเก้า ในประเทศไทยด้วย เพื่อขอที่จะซื้อลิขสิทธิ์แบบเช่าช่วงหรือว่า sub-license การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งเชื่อว่า beIN จะเจรจากับ broadcaster ในไทยหลายรายและก็หลายรูปแบบนะครับในการขายลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพื่อที่จะออกอากาศผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้งไทยทั้ง Pay ที วี แล้วก็ฟรีทีวีรวมทั้งสื่อออนไลน์ด้วยเช่นกันนะครับ มีอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะฮะจากทางผลสำรวจนิด้าโพลนะครับปรากฏว่าการรับชมในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็สัดส่วนตั้งแต่ช่วงของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับจะเห็นได้ว่ามีผู้ติดตามลดลงเรื่อยๆนะครับจากเดิมเนี่ยปี ห้าหก อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ พอปี ห้าเจ็ด นะครับลดลงมาเล็กน้อยมาอยู่ที่ สามสิบจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและสุดท้ายนะฮะปี ห้าแปด เนี่ยลดลงไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้ามาดูสัดส่วนของไทยพรีเมียร์ลีกนะครับมีการปรับตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับพอมาปี ห้าเจ็ด เนี่ยลดลงไปเล็กน้อย ยี่สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเพิ่มขึ้นมาถึงประมาณ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคาดการณ์ว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวนของผู้รับชมนั้นน่าจะมีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ผมแทบไม่ดูลีกไทยเลยครับ คือตั้งแต่เด็กก็ได้ยินแต่ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้เออแล้วก็ไปศึกษาดูว่าเออทีมนี้มีความเป็นมายังไงครับก็ชื่นชอบนักเตะคนไหนก็ตามเข้าไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็ เขาเขาจะดูกันผ่านเว็บ YouTube อะครับดูทั้ง YouTube กับดูทั้งฟรีทีวีครับส่วนลีกไทยก็ ดูเฉพาะลีกเวลาแข่งเฉพาะแมตช์ใหญ่ๆครับ อย่างทีมชาติไทยส่วนในลีกก็ไม่ค่อยดูครับ
ตราภูมิเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกค้าประจำที่มาใช้บริการที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมแห่งนี้ รวมถึงใช้เป็นจุดนัดพบในโอกาสต่างๆ เพราะสนามฟุตบอลแห่งนี้นอกจากจะเป็นสถานที่ที่ใช้ออกกำลังกายได้แล้ว ยังได้ชมเกมการแข่งขันฟุตบอลลีกทั้งไทยและต่างประเทศร่วมกันได้อีกด้วย สอดคล้องกับแนวคิดของหุ้นส่วนธุรกิจ Winning Seven ที่มุ่งหวังให้สนามแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสนามการแข่งขันที่เมื่อหมดชั่วโมงแล้วต่างคนต่างกลับที่พักของตนเอง แต่ต้องการให้เป็นจุดนัดพบแหล่งใหม่ที่มีกิจกรรมสำหรับผู้มาใช้บริการทำให้มีการติดตั้งจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่เพื่อถ่ายทอดฟุตบอลลีกทั้งไทยและต่างประเทศที่ไม่ว่าใครจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดก็พร้อมเพิ่มต้นทุนเพื่อรองรับการถ่ายทอดฟุตบอลลีกสำคัญ
คือตอนนี้ที่สนามก็ติดกล่องทุก ทุกยี่ห้ออยู่แล้วครับ ทั้ง True ทั้ง ซี ที เอส ครับ แล้วก็จะรอดูว่า beIN จะถ่ายทอดสดผ่านทางไหน เราก็เดี๋ยวคงต้องใช้บริการเหมือนกันนะครับ เป็นเป็นผลพลอยได้ส่วนหนึ่งลูกค้า ถ้าเรามีถ่ายทอดสดฟุตบอลให้ลูกค้าดู เวลาเขาเตะเสร็จเขาก็จะนั่งนั่งดูกันเป็นกลุ่มๆ จะเชียร์กันครับ จากจากเดิมอาจจะนั่งพักกินน้ำแล้วก็กลับบ้าน แต่พอมีถ่ายทอดสดหรือว่ามีกีฬาให้ดู เขาก็จะนั่งคุยกันนั่งสังสรรค์กันเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเป็นสังคมเพิ่มขึ้นครับ
สนามฟุตบอลหญ้าเทียม Winning Seven เป็นอีกหนึ่งสนามที่ได้รับความนิยมจากนักเตะทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ค่ะ ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้นักเตะหน้าใหม่กลายมาเป็นลูกค้าประจำนะคะหุ้นส่วนเจ้าของสนามยอมรับว่าจะต้องทำให้บรรยากาศสนามอบอุ่นเหมือนอยู่ที่บ้านค่ะ ส่งผลให้ฐานลูกค้าของ Winning Seven แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าขาประจำที่นัดเวลาลงสนามในวันและเวลาเดิมๆ รวมถึงใช้สนามเป็นสถานที่แข่งขันลีกคัพเพื่อชิงถ้วยรางวัลที่บรรดากลุ่มลูกค้าจัดขึ้น ขณะที่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าขาจร รวมไปถึงลูกค้าหน้าใหม่ที่เลือกมาใช้บริการในช่วงที่ตารางสนามว่าง ธุรกิจกีฬาในเมืองไทยยังไม่ถึงจุดอิ่มตัว เพราะในแต่ละวันจะมีคนหันมาเล่นกีฬากันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีของตนเองและครอบครัว ที่สำคัญในยุคนี้คนไทยเริ่มมีความพร้อมที่จะเล่นกีฬามากขึ้นทั้งในเรื่องของเวลาและค่าใช้จ่าย ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับกีฬาฟุตบอลเป็นธุรกิจที่หลายคนมองว่าไม่มีวันตายค่ะ หากเจ้าของมีการปรับตัวตามสถานการณ์ เนื่องจากกีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่ชายไทยชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะ ประกอบกับช่วงนี้หลายคนหันมาสนใจออกกำลังกายและรักสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ พดุงพลปาแก้วถ่ายภาพ จิรนุชกองทอง อมรินทร์ทีวี รายงาน
แนวโน้มของธุรกิจที่เกี่ยวกับการรับชมลีกของฟุตบอลทั้งไทยและต่างประเทศนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยนะฮะกับทางคุณไตรรุตนวมรัตน์อุปนายกสมาคมมีเดียเอเจนซี่นะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับถ้าพูดถึงแนวโน้มการรับชมทั้งตัวของไทยพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี้ ย้อนหลังไปสักสองสามปี
ครับ
นะผมว่าตอนนี้มัน คนนิยมมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุตบอลไทย
อืม
นะครับ จะเห็นว่า
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยก็มีแต่ผู้ชายดูคนดูไม่เต็มสนาม เดี๋ยวนี้มีทั้งผู้ชายผู้หญิงอายุมากอายุน้อยเด็ก
ครับ
นะเข้าไปดูในสนามเต็มเลย
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีการถ่ายทอดทาง สถานีโทรทัศน์ใช่ไหมครับ ก็มีคนคอยเฝ้าดูครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่ เปลี่ยนแปลงมาจากเมื่อสมัยก่อนมากนะฮะคนเริ่มคนเริ่มเห็นว่ากีฬาเป็นอะไรที่ดูแลสนุกนะโดยเฉพาะยิ่งฟุตบอลซึ่งเป็นกีฬาที่คนไทยชอบอยู่แล้วด้วย
อืม
นะครับ
ครับ ถ้าดูจากสถิติการรับชมรวมถึงเม็ดเงินโฆษณาที่เข้ามาสำหรับธุรกิจเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
คือมันจะมีอย่างนี้นะครับ ถ้าเผื่อพูดถึงเรื่องของ เงินสนับสนุนทางโฆษณาเนี่ย มันจะมีสองลักษณะ
ครับ
ลักษณะหนึ่งก็คือการเป็นเป็น main sponsor ใหญ่เลย ซึ่ง นะครับ อย่างเมื่อก่อนนี้ก็ใช้ชื่อว่า อะไรนะฮะสปอนเซอร์ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะสปอนเซอร์
ครับ
ไทยพรีเมียร์ลีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้มันก็จะมีพวกเนี้ยที่มันเป็นรายชื่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อันนั้นส่วนหนึ่งที่สปอนเซอร์ของของโปรแกรมทั้งหมดแต่อีกอันหนึ่งก็คือสปอนเซอร์ของแต่ละทีม นะครับ แต่ละทีมฟุตบอล
ครับ
ซึ่งทุกทีมเนี่ยคุณจะเห็นว่าทีมไทยเนี่ย มีสปอนเซอร์ทุกทีมเลยติดตามเสื้อเต็มเลย แล้วก็ในสนามเต็มเลย พวกนี้เป็นเม็ดเงินทั้งนั้นที่เข้ามานะครับ ซึ่งซึ่งคน เจ้าของสินค้าหรือผู้โฆษณาเนี่ยก็จะหวังว่า คนที่มาชมเนี่ยก็จะได้เห็นได้รับรู้เกี่ยวกับ ตราสินค้าหรือว่าตัวสินค้าเป็นอย่างดีนะฮะ
ครับ
คือจะเป็นสินค้าประเภทที่ ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่ไปชมฟุตบอล
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นเครื่องดื่ม จะเป็นน้ำก็ดีจะเป็น เครื่องดื่มบำรุงกำลังก็ดีอะไรพวกนี้ฮะก็จะจะมีส่วนเข้ามา
ครับ
เป็นสปอนเซอร์เยอะหน่อย
แสดงว่า รายได้เนี่ยจะมาจากหลายทางด้วยกันส่วนหนึ่งก็คือมาจากตัวของเม็ดเงินโฆษณานะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากการประมูล
ถูกต้อง ถูกต้อง ฮะ ฮะ
ว่าช่องไหนที่ได้ไปปุ๊บ
ส่วนส่วนเนี้ยส่วนหนึ่งจะเป็น main sponsor ไงครับ อันนั้นคือคือประมูลสปอนเซอร์ของอีเวนต์ทั้งหมดคือสมมุติว่าไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะมีสปอนเซอร์ใหญ่
ครับ
อาจจะมีสองสามเจ้าอะไรก็ว่ากันไป
ฮะ อืม ฮะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทิศทางของฟุตบอลไทยเนี่ยน่าจะเติบโตได้ดี ทีนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับทางฟุตบอลในต่างประเทศโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อันนี้สัดส่วนการรับชมเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนในเชิงการตลาดนะครับ
ครับผม ผมว่าสัดส่วนนะน่าจะ ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่ามันจะอาจจะเป็นคนละกลุ่มกันเป็นไปได้ ยกตัวอย่างเช่นคนที่ดู
ครับ
พรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มอาจจะมาทางผู้ชายมากหน่อยนะครับเพราะว่า
ฮะ
คนไทยอาจจะเห็นว่ามันไกลตัวกว่านิดนึงนะครับ คนต่างจังหวัดก็อาจจะยังไม่ค่อยคึกคักมากแต่พอเป็นไทยพรีเมียร์ลีกมากก็อาจจะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะครับอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะฮะ ผูกพันกับทีมเพราะว่าในทีมที่มาแต่ละทีมเนี่ยก็มาจากส่วนใหญ่จะเป็นทีมของจังหวัดนะฮะถูกไหมครับ
อืมฮะ
เป็นตัวแทนของจังหวัดเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่เป็นคนในจังหวัดนั้นเข้ามาสนับสนุนคือจะมองเห็นภาพว่ามันเป็นมันอาจจะเป็นคนละกลุ่ม
อืม
อย่างชัดเจน
ฮะ
คือมันมีกลุ่มที่ซ้ำกันอยู่ด้วยแต่ว่ามันก็มีกลุ่มที่ต่างคนต่างอยู่ด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
แต่เมื่อก่อนนี้ต้องยอมรับนะฮะว่าการรับชมโดยส่วนใหญ่คือต้องจ่ายเงินนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทิศทางจะเปลี่ยนไปแล้วนะฮะบางทีเนี่ยนำตัวของส่วนกีฬาต่างๆเนี่ยมาลงในช่องของทีวีดิจิตอลซึ่งให้ชมฟรีด้วยทิศทางตอนนี้น่าจะเป็นไปในแบบไหนยังไงบ้างครับ
ครับ คือ มันจะผูกพันกันนะครับมันจะมันจะต่อเนื่องกันเป็นวงกลมก็คือว่าถ้าเผื่อ แมตช์นั้นดีนะครับและทีวีดิจิทัลถ่ายทอดสดนะครับก็ถ้าเราก็มีคนมาดูเยอะ
ครับ
ทีวีดิจิทัลนั้น ช่องนั้นก็จะสามารถพูดได้ว่าโอเคมีคนนิยมดูนะครับขณะเดียวกันก็จะเป็นตัวที่เรียกให้โฆษณาเข้ามาด้วย
อืม
นึกออกไหมครับเพราะว่าอาจจะมีโฆษณาที่ที่เข้ามาเป็นเป็นไม่ได้เป็นโฆษณาหลักใหญ่เป็นโฆษณาปลีกย่อยที่เข้ามาด้วยมันก็จะมีเม็ดเงินโฆษณาเข้ามาตรงนี้ด้วย
ฮะ ครับ อืม
ฮะมันก็จะวนอย่างนี้หรือว่าคนที่ไปเป็นสปอนเซอร์ของแต่ละทีมเนี่ยนะครับ เขาต้องคิดอยู่แล้วว่า ตราสินค้าของเขาโลโก้สินค้าของเขาหรือ information ต่างๆของสินค้าเขาเนี่ยมันจะถูกกระจายออกไปได้ยังไงบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งมีการถ่ายทอดในฟรีทีวีผมขอใช้คำว่าฟรีทีวีนะเพราะทุกช่องมันเป็นดิจิตอลหมดแล้ว
ครับ
นะครับ ฟรีทีวีโดยไม่เสียเงินเนี่ย
อืม
มันก็เท่ากับว่าให้โฆษณาตัวนี้มันจะเข้าไปถึงคนได้มากขึ้น มากกว่าที่เป็น
ฮะ
subscription หรือว่าเป็น pay ที วี
ครับคุณไตรรุตนะฮะจากทางอุปนายกสมาคมมีเดียเอเจนซี่นะครับก็มองว่าธุรกิจเรื่องของฟุตบอลทั้งไทยและก็ต่างประเทศณเวลานี้ก็มีการแข่งขันกันนะครับแล้วก็แนวโน้มของผู้ชมไทยนั้นก็จะหันไปชมไทยลีกมากยิ่งขึ้นนะครับถือว่าเป็นทิศทางที่ดีต่อธุรกิจนี้สำหรับการรับชมด้วยเช่นกันนะครับ